จัดบอร์ดทั้งที ปีนี้ต้องสวยปังเกินต้าน กับ mood board วันเข้าพรรษา บอกเลยโคตรง่ายเล่ากันก่อนว่า mood board เรามักจะใช้เพื่อนำเสนอภาพรวมของงาน โทนสีของงาน ซึ่งจะช่วยทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น โดยเราจะเริ่มจากการหารูปภาพที่เกี่ยวข้องกันก่อน รูปไหนเกี่ยวข้อง รูปไหนสวยให้เราหามาก่อน ดูจากรูปก็ขอเล่าเพิ่มหน่อย ว่ากันว่าวันเข้าพรรษาเนี่ยมีขึ้นเพื่อไม่ให้พระสงฆ์ไปเหยียบย่ำต้นข้าวต้นกล้าในนาของชาวบ้าน เขาก็เลยจัดให้พระสงฆ์จำวัดในช่วงฤดูฝนประมาณ 3 เดือน ซึ่งในช่วงเข้าพรรษาจะเห็นกิจกรรมทางศาสนาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการหล่อเทียนเข้าพรรษา การถวายผ้าอาบน้ำฝน หรือปัจจัยต่างๆ รวมไปถึงการฟังเทศน์ทำบุญตักบาตรด้วย กลับมาที่การจัดบอร์ดกันต่อ เราจะเริ่มจัดเรียงเป็นหมวดหมู่ แยกเนื้อเรื่องเป็นส่วนๆให้บอร์ดนั้นเข้าใจง่ายขึ้น โดยใช้กาวแท่งสติกโก้ติดแน่นแห้งไว ค่อยๆติดบอร์ดของเราไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ต่อมาก็คือการเพิ่มสีหรือภาพตกแต่ง ให้บอร์ดดูมีอะไรมากขึ้น ซึ่งนอกจากเราจะติดรูปเข้าไปเพิ่มแล้ว เราอาจจะฉีกบทความเนื้อหาในส่วนอื่นๆเข้ามาติดเพิ่มได้ด้วย และนี่ก็คือบอร์ดวันเข้าพรรษาสไตล์ mood board ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนใครว่างก็อย่าลืมไปทำบุญกันบ้างนะ